วันนี้วิจะพามาดูไอเดียการออกแบบบ้านนะครับให้มันเย็นสบายนะครับไม่ร้อนครับบ้านนี้เป็นบ้านวิเองนะครับแล้วก็บ้านหลังนี้ครับถูกดีไซน์ไว้นะครับเพื่อให้มันร้อนน้อยที่สุดนะครับแล้วก็มีลม flow ครับถ้าจะนึกภาพง่ายๆนะครับบ้านหลังนี้ครับด้านนี้ครับเป็นทิศใต้ครับนั่นหมายความว่าทิศนี้เป็นทิศที่แดดเข้าค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ฝั่งนี้ครับจะเป็นทิศตะวันตกครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าบริเวณทิศตะวันตกเองครับที่ออกแบบไว้คือไม่มีหน้าต่างเลยนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วครับว่าทิศตะวันตกเนี่ยแดดมันเข้าช่วงบ่ายมันร้อนครับต่อให้เราจะติดกระจกไปอะครับสุดท้ายครับเราก็ต้องหาผ้าม่านมาบังอยู่ดีครับเพราะว่ามันร้อนเพราะฉะนั้นเวลาเราออกแบบครับบ้านหลังนี้ที่ตั้งใจให้ทั้งทิศตะวันออกนะครับแล้วก็ทิศตะวันตกครับแทบจะไม่มีช่องเปิดเลยครับอย่างที่บอกครับเพื่อให้มันไม่ร้อนนะครับแล้วก็ผนังเป็นการก่อสองชั้นทั้งหมดครับแต่ทางตรงข้ามครับในแนวเหนือใต้นะครับหมายความว่าในแนวที่ลมพัดผ่านนะครับเนี่ยครับด้านนี้เป็นทิศใต้นะครับแล้วก็ฝั่งด้านหลังเนี่ยเป็นทิศเหนือครับทั้งสองแนวเนี่ยครับเป็นกระจกเต็มบานครับหมายความว่าถึงเวลาถ้าเราต้องการให้ลมมันพัดผ่านจริงครับเราก็จะเปิดทั้งประตูหน้านะครับแล้วก็เปิดหน้าต่างด้านหลังครับมันก็จะทำให้ลม flow ได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นครับการออกแบบบ้านที่ดีครับถ้าเกิดว่าเอาเรื่องของทิศของแดดนะครับแล้วก็ทิศของลมเนี่ยมาวางตั้งแต่แรกครับเราจะได้บ้านที่เย็นสบายน่าอยู่แล้วก็สุดท้ายแน่นอนครับประหยัดไฟด้วย